เออนี่ยังเสียงเสียง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง วันนี้แอดจะมาขอโชคจากพี่กุมารนำโชค จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะคะค่ะงวดที่ผ่านมา นี่ใช่ไหมงวดที่ผ่านมา โอ้ยทำไมมืดจังเลยมองไม่เห็น งวดที่ผ่านมา ห้า ห้าสามแปดงวดที่ผ่านมาเข้านะคะ ห้าสามแปด ห้าสามตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ค่ะงวดนี้ เดี๋ยวเรามาตามต่องวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลา สองห้าหกสี่ค่ะ ค่ะ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคค่ะ
เนื้อหัว จุดธูป ยุงไหล
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ว่าเลขธูปนะครับจะจุดได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม นะครับตอนนี้นะครับทำพิธีนะครับขอโชคอยู่ที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ
สวัสดีเอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้เราทำพิธีนะครับก็เงียบๆจักหน่อยแอดมินอาจจะบ่ได้เว้าเสียงดังปานใด
นะครับตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับจุดธูปขออยู่นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนกันนะครับ
เพราะว่า กำลังทำพิธีอยู่ก็อาจจะเงียบๆจักหน่อยนะครับ
อยู่โคกป่านี่เป็นตาย้านแท้
สำหรับมื้อนี้นะครับ เรา
วิเวกโหวเหวแท้เป็นตาย้านเนาะ
เรามาขอโชคจอมปลวกพี่นำโชคนะครับโดย
เป็นตาย้าน
ทำพิธีโดย ใส่เงินทางทองจริงคือเก่านะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วจุดได้ ห้าสามแปดนะครับ เขาก็แจ้งตัวเลขให้อยู่นะครับสำหรับท่านที่ได้รับชม ครั้งที่แล้วนะครับก็น่าจะ มีโชคอยู่นะครับ
น้องๆเขียนไป
อ่าตอนนี้เขาต้องเงียบจักหน่อยนะครับกำลังทำพิธีอยู่นะครับเขาก็สิใส่พิธีจุดธูปคือเก่านะครับ งวดที่แล้วได้ ห้าสามแปดนะครับห้าสามแปด ธูป
งวดที่ผ่านมาได้ห้าสามแปด
ธูปเก่ายังอยู่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเด้อตัวเลขธูปเก่าในงวดที่ผ่านมา
หนัก
ผู้ใดเอาหมามานำ
มันแดนมานำพอจำติ
ติด
ติดแล้วนะ ทางนี้มันบ่บ่ได้ยังเออนั่นน่ะ ติดแล้วเนาะติดแล้วนะ
ติดแล้ว
เอาเสียบในเขาสารของเขา
อ่ะเก็บที่เก่านั่นแหละ
ของมันอยู่ นับปักมันกันเลยจ้ะ
ปุ๊บ
อืม
โอเค
เสียบมา
อันนี้เป็นเลขเก่าด้วยครับเด้อเดี๋ยวเห็นชัดป่ะเนาะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตซูมหน่อยหนึ่งนะ เลขเก่านะครับ นี่ครับอันนี้เป็นงวดก้อนเนาะครับ ห้าสามแปดนะครับเด้อ งวดนี้เขาสิได้ตัวใดจังใดนะครับกำลังจุดอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยวเขารอรุ่นไปน้ำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระคือเก่านะครับวันพระ เราจะทำพิธีในวันพระเท่านั้นนะครับ
เห็นว่าละย่าย
จุดที่ท่านช่องครับท่านใดที่พลาด
เห็น
ใครเห็นที่จอมปลวก
ในงวดที่แล้ว
ว่าในจอมปลวก
งวดนี้ลงไว้นะครับ
ไปเบิ่งในจอมปลวกให้
มัน
เห็น
เบิ่งล่ะ
จอมปลวกพี่นำโชคนี่บ่แม่นว่าเขา
บ่เห็นตัวใดเห็นเป็นตัวใด
เอาคนมีเส้นคนมีเส้นไปเบิ่งในจอมปลวก
เอาทุกงวดนะครับบ่แม่นว่าเขา
คนมีเส้นเข้าไป
เนี่ยเพื่อจะเห็นเป็นตัวเลข
ทุกงวดนะครับบ่แม่นนะครับ
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งนะครับผม
หลายงวดที่ผ่านมาเขาบ่ได้เอานะครับแต่ก่อนนั้นเป็นปีแหละครับที่เขานำเสนอมานะครับตัวเลข
ใช่
จะเข้ามาตลอดนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะ
แล้วเขาเว้น
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาประมาณสี่ห้างวด ประมาณเดือนสองเดือนนะครับประมาณ เดือน
โอ้ยหมา
โอ้ยหมาผมไหม
สองงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเขาได้
หมากับพ่อหมาเนาะหมากับหอนเฮาเนาะ
เสีย
ตัวเลขตามที่ให้เบิ้ง สักครู่หนึ่ง
มีแป้งบ่
งวดที่ผ่านมา
นะครับก็คือ
งวดที่ผ่านมาห้าสามแปด
ห้าสามแปด นะครับห้าสามแปด
ค่ะเรามาดูงวดนี้จะได้ตัวไหนนะคะ
มีเอฟ ซีหลายๆท่านนะครับ บอกว่าให้เฮาขอให้อีกนะครับมันนี้เป็นวันพระ
อ่าคนมีเส้นเขามาเบิ่งที่
นะครับเดี๋ยวมาขออีกเทื่อนึงนะครับ จะ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระแล้ว
เห็นยังบ่มีแป้งมาทาบ่
ก็เป็นคล้ายๆกับโค้งสุดท้ายก็ได้นะครับเพราะว่า
ป้า พี่กุมารไหม
มันวันที่
พี่กุมารไปไหน
นะครับที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แปดค่ำนะครับ
สาม
เห็นตัวใด
เป็นวันพระ
นะครับผม
เห็นสามสามมาแล้ว
มาลองเบิ่งครับผมว่าอยู่ในจอมปลวกจะเห็นเป็นตัวใดครับ
หลายปีแล้ว ที่
นะครับระหว่างล้อเลขถูกนะครับด้วยนะครับ
อันนี้เป็น
ครับ ให้ทุกท่านส่องเบิ่งครับผมที่จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ
เห็นเห็น
สายเวทนะครับเป็นตัวเลขสายเวทเป็น
ตัวไหน
ความเชื่อนะครับแต่ว่า
สามมาแล้วติ
ฮะ
จอมปลวกที่นี่
ใส่ใส่
สี่เบิ่งครับสี่เบิ่ง
สี่สี่เบิ้งสี่เบิ้งเจสี่เบิ้ง
มานำ ถึงฝนที่ตกลงมา
อ๋อสามอยู่ในเลขทูบ
แต่ว่าเป็นจอมปลวกขึ้นมาใหม่
อ๋อ
บ่ในไม่ยุพ่นปวกแม่
นี่มันจะได้จอมปลวก
นะครับวันนี้ก็เขาก็ต้องมาขอ
เจ้าพ่นจอมปลวกเอาแป้งมาซะ
มีแป้งบ่
ทุกคนครับ
แป้งไปเอาแป้ง
ที่ติดตามอยู่ นะครับท่านที่
แปลงในรถมา
ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปก่อนๆนะครับไปย้อนกลับไปเบิ่งนะครับในงวดที่แล้ว
นั่ง
อ่ะข่อยคือเห็นเลขเก้าขึ้นมงกงอยู่นี่
แต่เดี๋ยวนี้แอดมินไลฟ์สด
ใช่ล่ะ
เนี่ยนี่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 เงาอีหลีนี่
ให้เบิ่งเลยนะครับแอดมินไลฟ์สดให้
เลขเก้าเลย
เนาะนี่นี่นี่เนาะ
เบิ่งเลยเพราะว่าบ่มีเวลาที่จะ
เห็นบ่
เออแม่น
อ๋อ
เลขเก้าเลขเก้าบักอย่าง
แม่นแม่นเลขเก้า
เพราะว่ามันใกล้มือแล้ว
งามเลย นี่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 
รอติดตามนำกันนะครับ
เลขเก้าบักอย่างงามเลยนี่เก้ามากเก้ามาก
มองไหนมองไหน
นี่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 เนาะนี่
เอามองไหน
ใส่แล้วครับ
นี่เนาะ
ครับช่วงที่เฮารอเลขธูปอยู่นะครับเฮาเบิ่งที่
สาดใส่เลย ครับ
เอาลูดขึ้นแบบ
จอมปลวก
สาดใส่เลยครับ
กันไปพร้อมนะครับเนาะ
เอามา
สาดใส่เลย
เห็นบ่
อืมไม่ต้องรูปเออ
เออนี่
โอ้เลขเก้าบักอย่างงามคือเก้าแปดเนาะ
สาดใส่เลยครับผม
นี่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 เลขเก้าโอ้ยเอาแป้งถุง
เออนั่นแหละ พอพอ
พอว่าเอามือลูบ
อืม
เอามือลูบมามันนี่
ลูบกันน้อยเนาะ
เอา มาเป่าดีครับ เป่าออกตัวเขาว่า
เลขหามาตัวใหญ่เถอะ
ใส่
หากับหก
โอ้ยนี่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 
ว้ายหาหัวเขามาคักเลยแล้วกัน
บ่ บ่หูเด้อนี่อันนี้เห็น
โอ้นี่ชัดเลยเป่าอีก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 ชัดเลยขึ้นมาแล้วนี่
คนมีเสียงเป่าบาดเนี่ย
กำลังขึ้นเนี่ยเป่าอีกเอาคนมีเส้นเป่านี่โอ้เป็นอย่างงามเลยวะ
เป่าเป่า
เฮ้
เป่าอะไรท่าเม็ด เออนั่นน่ะ
เออนั่น
เอาละบาน
เออ
ตัวใดล่ะเฮ้ตัวใด
ตัวเลขตัวเลขเปลี่ยนบ่
ตัวใดละบัดนี้
งามเทบันฮานี่
ตัวใดล่ะครับ
แม่ตัวใดล่ะ
เจ็ดสามสี่
แม
เจ็ด
สามสี่
เจ็
่
เจ็ดสามสี่
ดสามสี่ ใส่สี่บ้างครับผมสี่บ้างสี่บ้าง
เจ็ดสามสี่สี่เบิ้ง
สี่
ตัวตัวไหน
สี่เบิ้ง
เบิ่งนะครับเห็นบ้างไหนครับ
เจ๊ตัวไหน
นี่เจ็ดนี่สามนี่
ฮะ
โอ้ยแมน
สี่
นี่
แมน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 
ใส่สี่บ้างครับ
เจ็ดนี่เลขเจ็ดครับ
นี่เลขสาม
นี่เลขสาม
นี่เลข
อ่า
นี่เลขสี่
สี่
เจ็ดสาม
โอ
เจ็ดสาม
สี่
้
สี่
เจ็ดสามสี่พี่น้องเพิ่นเห็นด้วยจอมปลวกนะครับเอา
อ่า
ปัวเจ็ดสามสี่อย่างงามเลย
มาที่ให้ได้เนาะคนชิงลูก
ครับ เดี๋ยวพอเราลุ้นนะครับว่าเลขธูปจะเป็นตัวใดครับเพื่อจะได้ตรงกับเลข
โอ้ย นะ คนหัวลูกพ่อมพี่น้อง
สวัสดีครับคุณ
อยู่ในจอมปลวกนะครับ
มินตา
สี่เบิ้งสองหาอู้เดี๋ยวออกไปไกลมันคือชัดเลยว่ะ
ยังงามคือเก่า นี่แม่นี่แม่ยังงามอยู่คือเก่าอยู่นี่แม่ นี่
จังคอยนำไป
นี่เลขสองนี่
เออเนาะสองหาเนาะ
นี่เลขห้านี่
สองห้า
งาม
สองห้า
นะครับ
คือเก่า
ตัวเลขนี่มันต้องออกว่าแมนนะครับเพราะมีผู้ใดหูว่าตัวเลข
สองหาชัดเจนอยู่นะครับผมเปลี่ยนแปลงนะครับเด้อ
ตัวไหนที่ออกนะครับ
ที่เขาเห็นอยู่ในจอมปลวกนะครับ
ตัวนี้ ตัวเลขสายเวทนะครับ
จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับผม
ทางช่องเขาได้ติดตามนะครับได้ติดตามตัวเลขตัวนี้นะครับถามมักชอบ
นะครับก็ตรงกับ เลข ธูปเขาขอมานี่เนาะ
จังคอยนำไปเลยครับเด้อบ่แมนว่า
นะครับก็ตรงกับเลขที่เขาขอครับเลขธูป
ถ้ามันจะออกจริงคอมเมนต์มาเนาะน้องแทน
เห็นอยู่ในจอมปลวกกับสองห้า
ถ้ามันจะออกจริงทำไมไม่ซื้อเองแอดมินบ่ฮู้นะครับว่ามันสิออกหรือบ่ออกนะครับแต่ว่าเขามีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ที่จะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ
เลขธูปก็สองห้านะครับผม นะครับ เลขธูปนะครับจุดได้เจ็ด สองห้านะครับ ส่วนที่เห็นในจอมปลวกนะครับเจ็ดสามสี่
หลายๆคอมเมนต์นะครับหลายๆกำลังใจหลายๆคอมเมนต์ก็
กับสองห้านะครับเอานะครับถ้ามักถ้าชอบ
เฮ็ดให้เสียกำลังใจกันมีนะครับเพราะว่ากันนะครับเนาะ ครับสำหรับไลฟ์สดนี้นะครับก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ
การนำไปลงทุนนะครับในงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับจอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับผม
ไว้พ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้านะครับก็
นะครับตัวเลขนะครับตัวเลขที่เขานะครับจับแยกให้นะครับเนาะ
สามารถ ตัวเลข ตัวเลขขอโชคที่กุมารนำโชค ในมื้อนี้นะครับก็จังค่อยนำไปเลยครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบ
นะครับสำหรับเลข อยู่ในจอมปลวกนะครับเจ็ดสามสี่กับสองห้า
ผ่านนะครับเพราะว่ากันนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
และก็เลขธูปนะครับเลขธูปจุดขอได้นะครับ
ใหม่ก็ยังบ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบ่าวอีสานที่แก่นให้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปครับ
เจ็ดสองห้า นะครับหนึ่งกับเจ็ดเขาก็ได้จับมาแยกให้เป็นหนึ่งสองห้านะครับ แล้วก็จับคู่ให้นะครับเนาะจับคู่ให้
สำหรับมื้อนี้ก็ขอ จบการไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้นะครับถ้า
เจ็ดสองเจ็ดห้า สองห้า
มีตัวเลขจังใดก็เบิ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งห้านะครับผมเอาถ้ามักจะชอบนำไปลงทุนได้นะครับ
หลายๆหม่องนะครับเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube นะครับเข้าไปเบิ่งในคลิปทางช่องบ่าวอีสานที่แก่นได้นะครับ
หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับผม
สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับมีความสุข
โอ้ยหมา
มากับพ่อมา
ถ่ายทอดสดอยู่บ่เบิ่งที
มากับพ่อมา เลขทูบเจ็ดสองห้า
ถ่ายทอดสดอยู่บ่เบิ่งทีตีตัวลงบ่หั่นน่ะ เอาแค่นี้นะเดี๋ยวกลับแล้ว เดี๋ยวกลับแล้ว
มือคือสั่นแต่ว่า
เป็นแฟนคนจนต้องทน
นี่
ทำไม เอ้าทำไมมืดจัง ทำไมตรงนี้มืดแท้
ติดแขนเนาะอ๋อ
โอ้เนาะ เออ